สวัสดีค่ะ ร้านโอ๋รักเหรียญนะคะ ร้านรับซื้อพระทองคำ เหรียญทองคำ กรอบทองคำ เข็มขัดนาค เครื่องเงิน เหรียญจีนโบราณ เศษทองเงินนาค เพื่อนๆท่านใดมีนะคะ สามารถส่งรูปมาให้ทางร้านเราประเมินกันได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะรับซื้อเป็นชิ้นงานไม่ต้องหลอมนะคะ โดยตัวนี้นะคะเป็นไอเทมใหม่ของทางร้านเรานะคะ ที่นำมาบริการให้กับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆสามารถส่งรูปมาประเมินกันก่อนนะคะ แล้วก็ทำการนัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้ามาที่หน้าร้านค่ะ โดยร้านนะคะตั้งอยู่นนทบุรีรัตนาธิเบศร์ค่ะ โดยภาพนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ ของทางร้านเรานะคะ จะมีตั้งแต่กรอบทองคำเครื่องประดับเพชรนะคะ พลอย เพื่อนๆสามารถส่งรูปกันมาได้เลยนะคะ ร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ฝากร้านโอ๋รักเหรียญไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ